ลูกแมวเดินมา ลูกหมาเดินตาม นับหนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ นั่นลูกไก่ ลูกช้างตัวใหญ่ เดินแกว่งหางไป ลูกนกสุขใจบินไปบินมา สวัสดีผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับครูยาวเช่นเคยนะคะ เด็กๆได้ฟังคำคล้องจองของครูยาวเมื่อกี้แล้ว เรามาช่วยกันนับลูกสัตว์ที่อยู่ในคำคล้องจองของครูยาวกันค่ะ มานับกันค่ะเด็กๆ มีอะไรบ้างนะคะ มีหนึ่งลูกแมว สองลูกหมา สามลูกไก่ สี่ลูกช้าง และก็ห้าลูกนก มีทั้งหมด 5 ตัวนั่นเองนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะครูยาวก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยสัตว์โลกผู้น่ารักนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกผู้น่ารักนั้น เราไปรู้จักความหมายของสัตว์กันค่ะเด็กๆ สัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่เราพบเห็นได้รอบๆตัว รอบๆบ้าน ตามป่าเขาในน้ำ สัตว์แต่ละชนิดก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ รวมถึงการกิน การอยู่อาศัย สัตว์ก็จะมีอยู่หลายประเภทนะคะเด็กๆ อย่างเช่น สัตว์บก สัตว์บกก็จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกนะคะ ก็จะมีทั้งสองขา สี่ขาหรือมากกว่านั้นนะคะ เด็กๆ อย่างเช่น ช้าง ม้า วัว ควาย ลิง หมู หมา ไก่ เป็ด เป็นต้นนะคะ สัตว์บกส่วนใหญ่จะเลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เด็กๆ ก็จะมีช้าง ม้า วัว ควาย หมา หมู ลิง เป็นต้นค่ะ สองนะคะ สัตว์น้ำก็จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีวงจรชีวิตในน้ำ สามารถหายใจในน้ำได้นะคะ อย่างเช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ม้าน้ำ แมวน้ำ ปลาดาวนะคะ เด็กๆ สัตว์น้ำที่เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะมีปลาโลมา วาฬ แมวน้ำ เป็นต้นค่ะเด็กๆ สามนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็คือ สัตว์ที่อาศัยได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำค่ะเด็กๆ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะเป็นสัตว์เลือดเย็น สัตว์เลือดเย็นก็หมายถึงสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เด็กๆ อย่างเช่น กบ เขียด อึ่งอ่าง คางคก เต่า ตะพาบน้ำ และก็จระเข้ เป็นต้นค่ะ 4. สัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์ที่ถูกควบคุมโดยมนุษย์นะคะ เด็กๆ ควบคุมในเรื่องอะไร ควบคุมในเรื่องการให้อาหาร ควบคุมในเรื่องการคุ้มครองดูแล การผสมพันธุ์ของสัตว์ตามความต้องการได้ และสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมีความผูกพันกับมนุษย์เป็นอย่างมาก เราจึงเรียกว่าสัตว์เลี้ยง แต่ก็ไม่นับรวมกับสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นะคะ เด็กๆ สัตว์เลี้ยงก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือ 1. สัตว์เลี้ยงในบ้าน อย่างเช่น หมาหรือสุนัขนั่นเองนะคะ แล้วก็แมว กระต่าย กระรอก นก หรือว่าปลาสวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็ 2. สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในฟาร์มนะคะ เด็กๆ ก็อย่างเช่น ไก่ เป็ด หมู วัว ควาย ม้าค่ะ 5. สัตว์ป่า สัตว์ป่าคือสัตว์ที่มนุษย์ไม่ได้เลี้ยงดู และมนุษย์ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะเด็กๆ ซึ่งสัตว์ป่าก็จะอาศัยอยู่ในป่าเท่านั้นนะคะ ก็อย่างเช่น เสือ สิงโต เก้ง กวาง บ่าง ชะนี ยีราฟ ม้าลาย แล้วก็สุนัขจิ้งจอก เป็นต้นนะคะเด็กๆ สัตว์มีประโยชน์ต่อมนุษย์เช่นเดียวกันกับพืชเลยนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ที่มนุษย์ได้จากสัตว์มีมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นนำมาเป็นอาหารนำมาเป็นพาหนะ หรือใช้แรงงานบรรทุกสิ่งของไถนา ใช้ทำเครื่องนุ่งห่มนะคะ เด็กๆ ใช้ในทางการแพทย์สำหรับทดลองตัวยาใหม่ๆนะคะ รวมถึงการทำให้เกิดรายได้ในครอบครัว โดยการเลี้ยงนั่นเองค่ะเด็กๆ การดูแลรักษาในสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เด็กๆ เราควรให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยที่สะอาด เมื่อไม่สบายเราควรพาสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ไปให้สัตวแพทย์เป็นผู้ดูแลรักษานะคะ ส่วนในสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ เด็กๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือว่าสัตว์ป่านะคะ เราควรอนุรักษ์ไว้เพื่อไม่ให้สัตว์ต่างๆสูญพันธุ์นะคะ อนุรักษ์ยังไงก็อนุรักษ์โดยการเราไม่ล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนานความเพลิดเพลินค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยสัตว์โลกผู้น่ารัก เด็กๆสามารถบอกประเภทของสัตว์ได้ไหมคะท้ายนี้นะคะครูเยาก็มีใบงานและกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะ ใบงานของครูเยาก็คือให้เด็กๆวาดรูประบายสีสัตว์ที่ตนเองรู้จักนะคะ ส่วนกิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเยาก็คือให้เด็กๆระบายสีรูปภาพและใช้กรรไกรตัดตามรอยที่คุณครูเยาให้ไว้นะคะ และมาดูกันว่ากระดาษใบนั้นจะกลายเป็นอะไร เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มให้ครูเยาและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ